สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขามองคุณยังไงเมื่อก่อนกับตอนนี้นะคะ เมื่อก่อนเขามองว่าคุณเป็นยังไงเอ่ย Queen of Wands Ace of Wands Three of Wands The Fool The Moon อ่ะ แล้วตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นยังไง โอ้โห The World ค่อนข้างมองต่างเลยนะ มองต่างตั้งแต่แรกนะคะ Two of Pentacles Three of Pentacles Three of Cups Ten of Cups ว้าว มองต่างแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะ คือ ตอนแรกอ่ะ เมื่อก่อนที่เขามองคุณนะ ถ้าดูจากไพ่เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นพลังงานของธาตุไฟและธาตุลมเป็นหลัก ไฟและลม นะคะ ก็คือ เอาแน่เอานอนไม่ได้ เอาแต่ใจอารมณ์หุนหันพลันแล่นใจร้อนอะไรอย่างเงี้ย ออกแนวนั้นเลยนะคะ ธาตุไฟธาตุลม แต่พอตอนเนี้ย สิ่งที่เขามองคุณคือ หลักๆเลยเป็นธาตุดินกับธาตุน้ำ มีความนิ่ง มีความสงบ มีความเยือกเย็น มีความอ่อนโยน มีความมั่นคง อย่างเงี้ย คือต่างกันมาก <laughs> ต่างกันแบบคนละเรื่องเลยอะแต่ มาดูแบบลงรายละเอียดนะ เมื่อก่อนเขามองว่าคุณเป็นยังไง เขามองว่าคุณเนี่ย คุณหนึ่งเลยนะข้อดีเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนแบบ ฉลาด เป็นคนกล้าคิดกล้าทำมีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆด้วยความที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองอะเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วคุณก็เป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วด้วย แล้วค่อนข้างจะเป็นคนที่ สดใสอะค่ะมีพลัง ถ้าเปรียบเป็นสีจะเป็นสีเหลืองนะเรามีความรู้สึกอย่างนั้นอะมีความสดชื่นมีความ active มีความกระปรี้กระเปร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วกล้าคิดกล้าตัดสินใจมีไอเดียโลดแล่น มีความหัวคิดความคิดที่ทันสมัยและก้าวหน้า แต่ในมุมที่เป็นข้อเสียก็จะมีในเรื่องที่ว่าคุณอาจจะมีความเชื่อมั่นมากจนเกินไป จนกลายเป็นการดื้อ เป็นการดื้อรั้นไม่ฟังใครเชื่อแต่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความที่อารมณ์แปรปรวนเอาแน่เอานอนไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลง เอาแต่ใจอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะเอาใจยากหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวอารมณ์ดีถ้าเวลาอารมณ์ดีก็คือดีใจหายแต่ถ้าหงุดหงิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เข้าหน้าไม่ติดอย่างเงี้ยทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีใครทำอะไรผิดหรอกแต่ถ้าคุณหงุดหงิดทุกอย่างคุณก็พร้อมที่จะหงุดหงิดได้หมด ทุกคนคุณพร้อมที่จะไฟได้หมดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะเป็นอารมณ์แบบนั้นอารมณ์แปรปรวนนะคะแล้วก็ นึกอยากจะทำอะไรก็ทำไม่ค่อยแคร์ใครไม่ค่อยแคร์สื่อแล้วก็ไม่มีการปรึกษาหารือไม่มีการแบบ วางแผนหรือคิดอะไรให้รอบคอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากทำทำเลยอย่างเงี้ย เขามองอย่างนั้นนะอาจจะมีนิสัยอะไรบางอย่างที่ดูแบบเป็นเด็กบ้าง ทีนี้พอมาณตอนนี้ปัจจุบันเนี้ย ความคิดของเขาเปลี่ยนไปเราไม่รู้ว่าเพราะคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองตามกาลเวลาคุณโตขึ้นหรือเพราะจริงๆแล้ว คุณเป็นแบบนี้ต่างหากแต่ว่าในตอนแรกที่เขาอะมองคุณเมื่อก่อนที่เขามองคุณอาจจะเป็นแค่ผิวเผินเป็นแค่ภายนอกก็คือเขายังไม่ได้รู้จักคุณจริงๆก็ได้ แต่ว่าพอได้รู้จักมากขึ้นความคิดอะไรต่างๆ ก็เลยเปลี่ยนไปเขามองคุณว่าคุณเนี่ยจริงๆแล้วคุณเป็นคนจิตใจดีมากๆเลยนะ คุณเป็นคนที่ มีความ เมตตา มีความปราณีมีการมองโลกในแง่ดี จิตใจดี คือคุณไม่ได้เป็นยายตัวร้ายหรือในตัวร้ายอ่ะ ไม่ได้เป็นคนร้ายๆ แต่ว่าพื้นฐานจิตใจค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ได้โกรธใครแบบจริงจังอ่ะ อาจจะเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว หรือว่าโกรธแต่ว่าก็แค่นั้น คือไม่ได้ อาฆาตไม่ใช่เป็นการพยาบาทหรือว่าจองล้างจองผลาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเรียกว่าเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วหรือว่าปล่อยวางไม่ยึดติดอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็คืออ่ะช่างมัน ผ่านแล้วก็ผ่านไปอย่างเงี้ย มันก็คือเป็นความใจดีของคุณอย่างหนึ่ง แล้วก็ มีความจริงจัง มีความมั่นคง มีความหนักแน่น แล้วไอ้ที่มองว่าเมื่อก่อนเนี่ย คุณหันพันแล่นอยากทำอะไรทำเลย ตอนนี้ความคิดเปลี่ยนแล้วนะ ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนมีหลักการ มีการวางแผน และสามารถทำงานเป็นทีมเวิร์กได้ดีด้วย เมื่อก่อนเขาจะมองว่าคุณเป็น independent อะเป็นแนวแบบ ชอบลุยเดี่ยว ชอบทำอะไรคนเดียว เพราะว่าไม่แคร์ใคร ไม่แคร์คนอื่น ไม่ฟังความคิดของคนอื่น เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำงานร่วมกับคนอื่น หรืออยู่กับคนอื่นได้ยาก แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณเป็นคนรับฟังนะ แล้วมีการผ่อนหนักผ่อนเบา มีการแบบว่า แบ่งรับแบ่งสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้เป็นคนสุดโต่งอ่ะ สามารถทำงานเป็นทีมเวิร์กได้ดี แล้วเพื่อนฝูงก็รักคุณด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่สุดโต่ง เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนที่ อารมณ์แปรปรวน เป็นคนที่ดื้อรั้นจนเกินเหตุอย่างเงี้ย ไม่มีทางที่คนรอบตัวคุณจะรักคุณแบบนี้ แสดงว่า มันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลง คือถ้าไม่ใช่ตัวคุณที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้น ก็อาจจะหมายถึงว่าตอนแรกอ่ะเขาเห็นแค่ผิวเผินของคุณจริงๆ แต่ลึกๆแล้วอ่ะ เขาเพิ่งมารู้จักตอนที่ เขาได้อยู่ในชีวิตของคุณนานมากขึ้น ได้ทำความรู้จักคุณมากขึ้น ถึงได้รู้ว่า อ๋อ จริงๆแล้วคุณไม่มีอะไร คุณไม่ได้เป็นคนเลวร้าย ไม่ได้เป็นคนแบบ ดื้อรั้นอะไรขนาดนั้น เพื่อนฝูงรักใคร่คุณ คุณเข้าสังคมเก่ง นะ เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ มีคน ชอบ มีคน เอ็นดูเยอะนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนจริงใจ เป็นคนที่ให้ความรัก แบบ ให้ใจอะ ถ้าคุณรักใครคุณให้ ไม่จำเป็นว่าจะ ต้องเป็นคนรักอย่างเดียวนะ เพื่อนฝูงอย่างเงี้ย ถ้าคุณรู้สึกแบบคุณรักเพื่อนคนนี้ คุณให้ใจไปเต็มร้อย คุณเป็นคนจริงใจอะ แล้วคือเป็นคนรักครอบครัว รักเพื่อนฝูง เป็นคนจิตใจดี รักคนรอบๆตัว รอบๆข้าง แล้วค่อนข้างจะมีความโรแมนติกด้วย ส่วนไอ้อารมณ์อ่อนไหวถามว่ามีไหม มี อารมณ์แปรปรวนมี แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความอ่อนไหว เพราะความแคร์ จากที่ตอนแรกเขามองว่าคุณไม่น่าจะแคร์ใคร คุณอาจจะแสดงออกในด้านที่แข็งแกร่งออกมาให้เขาเห็นก่อนนะคะ ในมุมที่แบบว่าคนอื่นที่ยังไม่รู้จักคุณดีมากพออย่างเงี้ย คุณจะให้เห็นในมุมที่คุณแข็งแกร่งอะ เพราะฉะนั้นตอนแรกอะเขาถึงได้มองคุณแบบนั้นว่าคุณแบบ ไม่ค่อยแคร์ใครอะคุณแคร์แต่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้รู้จักคุณจริงๆแล้วเขาถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วคุณแคร์คนอื่นมากนะ คุณเอาใจใส่คนอื่นดีนะแล้วคุณแบบให้ความรักคนอื่นแบบ เต็มที่เพราะฉะนั้น การที่คุณจะอารมณ์แปรปรวนหรืออ่อนไหวอะมันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่คุณไปแคร์ ไปให้ความสำคัญกับคนรอบๆตัวรอบๆข้างกับทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณอยากให้มันออกมาดีอ่ะอยากให้ทุกอย่างมันดีคุณหวังดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็น ความอ่อนไหว นะคะประมาณนี้ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วถ้าใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะรายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ